เต้นกระโดดเต้นนุ่นพวงอะไร
เออแย่ขี้
เพิ่นน้องเพิ่นเบิ่งท้องเพิ่นใส่น้องห้ามได้น้องมาห้ามมีได้น้องมาห้ามน้องให้น้องเด้น้องก็อยู่ในเฮือนพุ่นเด้น้อง
<laughs> สองสาวก็พากันอาบน้ำเรียบร้อยเลย
น้องกับน้องเต่า
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบ้อสุขุสุคนนะที่มาเบิ่งมาชมซ่องบ่าวดาว
มาแล้ว
เจ้าของเพิ่นก็คือขึ้นมาแล้วบ่ดอกเธอว่ายังเฮิงบ่
กระดับกระดับกระดับ
เออ
เป็นหยัง
อืม ของห้ายังพาได้ขึ้นมาแต่ไทยนะ
ขอมาทำไปไทยนะ
เออขึ้นมาแล้วบ่จักคือเห็นรถไทย สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
ที่จริงแต่เว้นมันไก่สิตกดินแต่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพาะนี่ได้มา ล้างไว้ ให้เอื้อยเข้าตู้เย็นให้เอื้อย
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเข้าตู้เย็นให้แน่
กินข้าว มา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  เดี๋ยวสิไปหาดิ
กินแล้วหิวก็กินก่อน
อ่ะฮะ
อายกับเอื้อย อ่ะกินน้ำเอื้อยนี่กินน้ำเอื้อยนี่ มา แซ่บ
กินข้าวใหญ่ๆยังไงไว้
จะใหญ่ไว้เด้อสูงเท่าเนยเด้อ
ช่วงจะสับเอื่อยแหละ พี่เพียงเอวแหละ เพียงนี้โอ้ยเหยียบตีนแหละ ไปดูเมนเด้อไม่เล่าเลย
กำลังย่างใส่อ่อนหมูตำมะหุง กำลังสีเหลือง
ไปดู
กำลังย่าง จ้า หักข้าวต้มแล้วแล้วล่ะ
เด้อเด้อ โอ๊ย ไปดูเมน
หน้าตามบ่เนี่ย
เดี๋ยวแต่จะตั้งกระตั้มเลย เราสู้พี่มือตั้มกระตั้ม ดีตั้มกระแสบอยู่นั่นก็พัฒนา ขึ้นมาหลาย จากแต่ก่อน นาลีตามตะกี้ผมไปกินได้ อันนี้เด้อก็ตำไล่เถื่อตำมันก็ใครแน่
กระเทียม
เทียนอ้ายอ้ายเอออ้ายกำลังย่างใส่หมูลูก
ฮะไปดูเมนจะไปก่อนเขา เปี้ยว
แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บหนูเมื่อคืนแล้ว
แซ่บอยู่เมื่อคืนเออแซ่บแซ่บหลายแซ่บแห้ง
แซ่บแห้งมาสิบหลาย
น้ำแข็งเฮายังอยู่ถุงหนึ่งคือว่า ซื้อมาวัน ซื้อมาเมื่อคืนสองถุง กินข้าวน้ำเอ้ยกินข้าวน้ำเอ้ย เอาเร็วๆเอ้ยป้อนนะ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บบ่ ยังไง
ทำพอน้องดีดมาเลย แน่ได้กินแล้วบัดนี้ โอ้ย ลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่บ่ นั่งทางหน้านะบ่
มาสิติดรถนี้ เต้น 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 เต้น
ฟังน้องตกเด้อ ยังบ่แล้วดอกเนาะ ปานขนาด
เฮ็ดได้ออกมานี่
ว่าสิถอนแล้วบ่ ว่าสิถอยโตแล้วบ่ เมื่อย
ตัวเจ้าก็เห็นเลย
พูน พูน ค่อยๆ นะลูกเอ้ย
ค่อยว่าเท่าใด
ม่วง ออกกล่อง ออกกล่อง น้องหลีตำบักหุ่ง ยุบใส่รถลิด ใส่มันเบิด บ่พอปลาแดกแป้งนัวก็ใส่ เอาผักนะ ผักบัวละพา กับผักบุ้งเนาะ โอเค ให้ไปเก็บให้
แต่พี่น้องเลยปิ้ง
จกได้อยู่ดอก ค่อยจกแล้ว
ใส่หมู
มา นั่ง ไม่ค่ะ ลูกค้า
แซ่บเหมือนกัน
ไม่ ตีกูเลยเนาะ อันนี้ สบายดี
พี่น้อง มา
สบายดีค่ะ
ดีกระจกนำกันกับตัวนี้นะจ๊ะ บ่ กระจกค่ะ
สิมึงเลยบ่
เอาให้มันบ่ใส่มานี่
มันเป็นวิธีปิ้ง
มากูอยู่มา นะจ๊ะ
เขามาเอามันจก
มา มานะจ๊ะ ยังเข้ามาอีก
คืออยากจะกิน
ขมเด้อ ขม ขม ขมแซ่บ
เขาบ่ฮีดหรือบ่ ถูกเขาขายอยู่ จะมาคมมันนี่บ่
กินโค้ง กินโค้งนะ
คมก็บอกว่าได้นะตอนนี้
เดี๋ยวให้มันแท้มันบ่คมแหละ เรื่องสีแก่มัน
คมค่ะ
ก็แท้มันสายตันเนาะ ครับ
ทำกันไหนลึกๆ เนาะ สีอ่อน
ยังไม่อีกนะจ๊ะ
ได้อยู่ได้
เดี๋ยวทางวาง เอาแม่หมามาคุยกับตำหูก่อน สุดยอดเลย มอนอยู่บ่เจอค่ะ คือสำนักงานบ่
อืม
ยังก่อน
สั่งได้ทำเอ้ย ได้เอื้อยบ่ได้เอื้อยบ่ล้างก้นให้บ่
ไปดูเพื่ออะไร
เอื้อยใส่ใหม่ ไป
เพื่อครูไปดู
แป้งกันหน่อยบ่แป้งบ่
แค่มันบ่มาหา อยู่ใต้อยู่นั่นแบบจับแข้ง
หอมเบิด พี่น้อง
หอมแก้มหอมแก้มไหมเนี่ย
ขอบใจขอบใจหอมใจใจ
หอมแก้มเลยนะ
นั่งเขา
หอมแก้มเลย
ไม่ได้เสียใจทำหึงเราทำเลิก
ก็หอมไผ่งอกมัน นั่นเลยก็หอมเก่าเลยค่ะ
หอมมะลิ
อดีตเด้หอมบ่
อันนี้นะหอมแล้ว
อดีตเด้
เรียกเด้ ไอ้ดอกเด้ ไอ้ดอกเด้
พ่อไม่บอกว่าใจว่า
ไอ้ดอกเด้
คือบอกต้องแซ่บเพื่อเพื่อผ้าสนุก ไม่ต้องเนาะ
อ๋อ
ใช่น่ะไม่ใช่น่ะ ใช่น่ะ
เริ่มแต่ก็นั่งตักเขาแล้วแบบ ครับ เอาหม่วงบ่ น้ำตาล ก็อยากกิน คือนักแท้ แต่ไม่ได้ นักหมากนะว่า
ได้มาบ่
เจ้าที่ทำแบบเจ้ามันจะเนาะ มันลุกดิ
นั่นเราได้แหละ
ให้งวดถึงหรือบ่ จากเต็มเนี่ย
ทำเกือบเสียใจมา
เจ็บใจไว้ เจ็บหน่อยมั้ย อะไรที่ยังงามก็ถูกอยู่
ยังดีเลย ว่าแมงเม่า
อืม มาตัวลายแท้
น้องนะ
ใส่เสียมันตายไปได้นะ น้อง ทำเขาโอเค นั่นแหละมันขนาดแค่คน
มาเสีย มาสิมานั่งแม่ถูกไหม เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ว่าเมาเลย
มาลุงมาไปจับแมงมาปะ มาเรื่องหลัง
เขา ไปทางหน่อย เนี่ยมามาก่อน
ก็มากับบินมากกับเมื่อมันอยากเมื่อ
ไป
ปี หล่นแต่ตำลังก็เลยหลุด
เป็นปวกแล้วบัดนี้ เป็นหนุ่มแค่เป็นปวก
ลงมัน
เมาร้ายลูก
มากับคมเขาคมเขาเลยเอาแล้ว
มันคือเจ๊หา
คน
กินไม่คนกินหัวอาหาร กินหัวอาหารคือผมเหรอ หัวอาหารมันขมบ่ หัวอาหารไหน จะพ่อมเกี่ยวมันขมเนาะ กินห้ามหมผม ต้องไปมันจ้ะ
แต่ตันมันไปท่านเขา ทำไม
แซ่บ
ผมคนหนึ่งกินแล้ว
เป็นไงแล้วยังไม่ที่สว่างบ่ คน ก็ทำไมที่สว่าง
ไปเราไป โอ้ โหแค่แม่งมั่ง
ลงแค่เหงาบ่
เต็มหลัง
ฮะ ปัดออกมาขวด
เดี๋ยวชิ หวานอยู่ม่วงกะ
เล็กน้อยเป็นคมแห้งเขา หมวกแก้ว ผมมีนะจ้า ผมกินตำหุ่งสิ สาวในบางอย่าง เพื่อก็ห้อยกินมาแล้ว
เสื้อเขาห้องกินเป็นต้นไหน พอเด็กน้อยก็จะงัน อยากกินข้าวอยากกินนม ป้าโถมันมากเหี่ยวแห้งแมงเมานะ
แล้วก็ห้าวไปขับไปย่างก้อนกินมาแล้ว
บ่ดูห้ามพอบ่ห้ามนะ
มาเจ๊ไปโดนหน้าปลากินเลย
ดด จะเอาให้แล้วนะ
ก็มาพอแล้วลูก สุดปากมันนะ
โอ้ยจับแมงเมาเอาให้พอโอ้ยแมงเมาก็เด้อ
เจอพอแล้วเจอพอแล้ว เอามาเลย น้องใส่แค่เลย เจอกันลูก
มีกินต้มมาม่าไอ้ด้วยเนาะบัดนี้
อ่ะพวกเพื่อนมาคนนึงนะ
ไอ้ใช้เบิดเลยนะซากินเบิดแล้ว มาม่ายังบอก เออ
ไม่ใช่เพื่อกูเห็น แล้วใครสิบุ
เด็บบักม่วงคันบ่พอเอาไปเอาอีกไปล้างอีกเอาอีกให้ดอกนึง อ่ะ เออชาล้างให้อ้ายได้ลูก แต่มันยังดิบอยู่นะ ได้มีหมางมันยังซุกอยู่ พอกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมไอ้เลย ล้างให้อ้ายดอกนะ
คุยเพื่อจำหู
คุยกินกับอันนะ ยังกินกัดเทือละหน่อยนะได้อยู่